สวัสดีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงใหม่ล่าสุดนะฮะของ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะฮะตัว สองพัน ยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ก็เป็นของพี่ที่อยู่กรุงเทพนะฮะมารับรถพรุ่งนี้นะฮะวันที่หนึ่งมีนานะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับเดือนกุมภาแล้วก็ยาวจนถึงเดือนมีนานะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้านะฮะสีใหม่ลายใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่นะตัวนี้จะเป็นสีแดงนะสีใหม่สวยมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็มี Honda Wave หนึ่งสองห้านะฮะเข้ามาหนึ่งคันนะครับคันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้มาอัปเดตราคานะครับว่าราคา ตอนนี้นะฮะสำหรับเดือนกุมภาแล้วก็เดือนมีนานะครับว่าตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปนะ คันนี้จะเป็นสีแดงนะครับคันนี้เป็นของพี่ที่อยู่กรุงเทพนะฮะแกจองไว้นะฮะจะมารับรถพรุ่งนี้นะครับ พอดี คุณพี่แกจะนั่งรถไฟมานะครับแล้วก็รับรถไปนะฮะที่กรุงเทพเลยนะครับ นี่ฮะ สีแดงใหม่นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับนี่ แล้วก็จะมีสีแดงเงานะครับ สีแดงเงานี่จะเป็นสีแดงเข้มๆนะครับ ส่วนสีแดงตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะฮะเนื้อสีตัวเดียวกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ เลยนะครับ สวยนะครับสีแดงนี่สวยนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับสำหรับตัวล้อแม็กนะฮะ คันนี้ใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะ รถติดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ แล้วก็ลูกค้ามารับวันที่ หนึ่ง มีนานะครับพรุ่งนี้นะฮะลูกค้ามารับ นะฮะ สีแดงสวยนะครับลูกค้าจองไว้ประมาณ ไม่ถึง ยี่สิบ วันนะฮะคันสีแดงนี้นะครับลูกค้าบอกว่า ได้ฤกษ์วันที่หนึ่งนะครับจองตั๋วรถไฟไว้แล้วนะฮะ สำหรับราคานะครับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะ ที่ร้านของเรานะฮะขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย สามสิบ บาทนะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว ล้อแม็กสีแดงนะสีแดงใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับนี่ฮะ สีแดงด้านนะฮะโลโก้เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะฮะกระจกยังไม่ได้ใส่เลยนะครับรถเพิ่งมาถึงนะครับก็เลยมา รีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะฮะสำหรับราคาเดือนมีนานะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วก็ราคาที่ติดมากับรถนี่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ อันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนนะครับที่ร้านขาย ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ ถังน้ำมันนี่ก็ใหญ่นะครับจุน้ำมันได้ถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมประกันรถหายนะครับสำหรับท่านใดที่อยากทำประกันรถหายก็ ทำเพิ่มก็ได้นะครับปีละเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเงินสดเราไม่ได้บังคับนะฮะ ถ้าทำก็จ่ายเพิ่มเก้าร้อยห้าสิบ บาทคุ้มครองหนึ่งปีนะฮะ หนึ่งพันสามร้อย คุ้มครองสองปีนะครับ คันนี้กันตกสีดำนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์นะครับ ก็คือ หนึ่งถึงสี่ นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ ระบบ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็ระบบเกียร์นี่ ทนแล้วก็ประหยัดมากนะครับ แล้วก็ใช้ดีนะครับผมนะเห็นเพื่อนๆพี่ๆนี่ สนใจเยอะมากนะสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า นะครับโทรมาสอบถามก็เยอะนะฮะ แอดไลน์เข้ามาก็เยอะนะครับ แล้วก็มาซื้อก็เยอะนะครับผมนะเพราะว่าร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายนะครับเงินผ่อนก็ขายนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะซื้อนะแต่ว่าคนในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะก็สามารถซื้อเงินสด ซื้อเงินสดแล้วก็ซื้อเงินผ่อนได้นะครับถ้านอกพื้นที่นะฮะ ของเราขายเฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะครับ นี่ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับเนี่ยข้างหน้าเขาสวยมากนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัว สองพันยี่สิบสี่ สีแดงนะครับ สำหรับท่านใดที่ ชอบแบบสีแดงๆนะฮะจะถูกจะแพงนะฮะก็ขอให้แดงไว้ก่อนนี่สีนี้สวยนะครับนี่ สีแดงออกด้านๆ สวยมากนะครับ ของเราขายทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะฮะ เงินสดก็ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะฮะรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับจ่าย ห้าหมื่นเก้าพัน นี่มีทอนนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งสองห้า ตัวล้อแม็กนะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะนี่ฮะ ตัวล้อแม็กก็จะเป็น ล้อแม็กห้าก้านสีดำออกด้านๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบยางในอยู่นะครับ อยากเปลี่ยนเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะก็ได้นะครับซื้อยางนอกแบบเรเดียนมาแล้วก็เปลี่ยน จุกลมใหม่ใช้ได้เลยนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วนะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะฮะ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปี สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตร แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับ ทางใดก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับ พอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่สี่สีนะครับ แล้วก็ สอง รุ่นนะ มีรุ่นล้อซี่ลวดกับรุ่นล้อแม็กนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสายแบตเตอรี่นะฮะรอลูกค้ามารับพรุ่งนี้นะครับ ก็จะต่อแบตเตอรี่ใส่น้ำมันนะฮะ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะฮะถอดน็อตตรงนี้ก็จะเห็นแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่นี่ก็รับประกันเหมือนกันนะฮะรับประกันให้ หก เดือนนะฮะหรือว่า ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะนี่ฮะ จดทะเบียนสีใหม่นะฮะก็จะเป็นสีแดงนะครับ สีแดงนี่สวยนะครับนี่ ก็จะมีแดงเงากับแดงด้านนะฮะส่วนระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับ นี่ฮะคันนี้เรายังไม่ได้ใส่กระจกนะครับ รอลูกค้ามารับพรุ่งนี้นะก็ จะใส่กระจกแล้วก็ต่อแบตเตอรี่ใส่น้ำมันให้นะครับ ส่วนตะกร้าก็ แล้วแต่ลูกค้านะครับ ของเราราคานี้ของเราไม่ได้แถมตะกร้านะครับ ตะกร้าต้องซื้อใส่นะครับสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะฮะส่วน กันลายนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ใส่บางท่านก็ไม่ชอบใส่นะฮะแล้วแต่นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะฮะเปิดเบาะก็ตรงนี้เลยนะครับนะฮะ นี่ครับสวยมากนะครับ สีแดงตัวนี้ สำหรับใครที่ชอบโทนสีแดงๆนะครับ สีแดงนี่สีแดงด้านนะครับ เนี่ยส่วนกันตกนี่จะเป็นสีดำเงานะครับ เนี่ยไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผมนะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดานะฮะ นี่ฮะใหม่ล่าสุดเลยนะครับนี่ฮะ ผลิตวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภานะฮะวันเดือนปีผลิตนะฮะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จดทะเบียนก็ สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ขายก็ สองพันยี่สิบสี่ นะสำหรับคันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของล้อหลังนะฮะล้อหลังระบบเบรกนี่จะเป็นแบบดำนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดำนะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะฮะสีดำด้านนะครับ ยางนี่ใหญ่มากนะครับ ยางหลังนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะส่วนยางหน้านี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ของเราขาย ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาทในราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ